เลยมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเช้าครับผม
มาเด้อพี่น้องกินข้าวมื้อนี้สิพากินข้าวคลุกกะปิมื้อนี้ เบิ่งเป็นตาแซ่บบ่ หน้าตาน่าอร่อย
แต่กุ้งแห้ง
โอ้โห
ไปด้วยดีกว่า
มาเด้อไผหิวข้าวตอนนี้ ทำการคลุกเคล้าก่อน
โคเลโคเลโคเลให้เข้ากันครับพี่น้อง
โอ้ตาแซ่บเว้ย แซ่บจ้ะ เขาเอิ้นอาหารอีหยังนี่
อีหานอยู่แท้
ว่าอาหารไทยเหรอ
แม่นอาหารเขมรบ่
เออ เขมรกินอาหารไทย
บ่ แม่นว่าอาหารไทยเหรอแม่นว่าอาหารเขมร
คุณพูนสอนเด้อ จึงแซ่บ
ข้าวคลุกกะปิ บอกชมนั่นล่ะ กูบอกชมแน่ บอกเลยบ่
บอกแล้ว
บ่
เดี๋ยวเอาพริกก่อน
มะนาวแน่ มาพี่น้องมากินข้าวเช้านำกันครับผม ข้าวคลุกกะปิพี่น้องเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆนำกันครับผม นัวๆมื้อนี้ กินข้าวเช้าสิไปเฮ็ดงานอยู่นี่ ไปฟังหัวก่อนพี่น้อง
เพิ่มลูกโดดก่อน
อันนี้ข้าวมือกล้องครับผม
ข้าวมือกล้อง มือกล้องอดบ่ได้
กินนำกันล่ะ จังบ่ว่าอื่นน้ำลายไหม บีบมะนาวใส่พี่น้อง มีมะนาวพร้อมครับผม บ่นี่ มีมะนาวด้วยพี่น้องครับผม บ่นี่
หนูชอบมือ
แซ่บๆ นัวๆพี่น้องเด้อ เห็นบ่นี่ แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันพี่น้อง อาหารเช้าครับผมวันนี้
อ่ะ เพิ่มมะนาว
มะนาวจะน้อยแน่เห็นบ่นี่
จำโปรเจกต์นะเต้จะคือกับข้าวอย่างเดียวเนาะ ชอบ เด้อลูกโดด
พริก
เพิ่มลูกโดด
โอ้
ผู้ใดมักเผ็ด ผู้ใดมักเผ็ดเผ็ด
แซ่บหลาย หน่อยว่านี่ หมูหวานเนาะมีเงินกุนเชียงนำกับไข่
เครื่องเคียงหลายเองเลยพี่น้องเอ้ย ข้าวคลุกกะปินี่ ขาดอย่างเดียวกุ้งแห้งเนาะ
อืม
หมดภายในพริบตาเลยเนี่ย เอาใส่น้ำปลาก่อนยังไง บ่อิ่มเอาอีกเด้อลูก อู้ ตักเอาอีกเด้อล่ะลูก อิ่มแล้วบ่
เรียบร้อย จะคำเน้นๆบ้างครับชมเบิ่งจะคำเน้นๆบ้างซ่าๆเน้นๆบ้าง เน้นๆซ่าๆ บ่พี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดนำเบิ่งพี่น้องเด้ออยากเด้อพี่น้อง บ่ยากดอก อยากกินก็เฮ็ดตามเบิ่งพี่น้องเอ้ยข้าวคลุกกะปิ